เพิ่งช่วยน้ำท่วมเสร็จเพิ่งได้มีโอกาสเปิดมือถือดูข่าวสารนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างก็เห็นข่าวใน Facebook เยอะมากเกี่ยวกับ ชาวใต้ไม่ใจดีกับพวกเราเลยก็มีทั้งยิงใส่บ้างปาขวดหรืออะไรบ้าง ผม ผมเองก็เป็นหนึ่งในข่าวที่ ถูกกระจายออกไปเนาะว่า โดนด่าแล้วก็ ผมก็อ่านดูในคอมเมนต์ตัวเองว่า โหเสียงคอมเมนต์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไปในทิศทางเดียวกันทุกคอมเมนต์เนี่ย ด่าว่าชาวใต้ว่าแบบเออใจร้ายบ้างอย่าไปช่วยเขาเลย เออ ไปช่วยเขาแล้วแบบถูกด่าอะไรอย่างเงี้ย คือ ตอนแรกก็ดีใจนะครับเพราะว่าพอเราตัวเราเองอยู่ในข่าวเนี่ยคนทักผมมาเยอะมาก อ่าทักมาขอบคุณหรือแบบเจอหน้าก็ แบบเออพี่ที่อยู่ในข่าวใช่ไหมอะไรเงี้ยน่าสงสารจังแต่ว่า ตัวเราเองพอพอได้เปิดข่าวเห็นเยอะๆเนี่ยกลับไม่สบายใจนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ลงพื้นที่แล้ว มัน ที่บอกชาวใต้ไม่ใจไม่ใจดีกับเราเนี่ยมันแค่ ไม่ถึง ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมไปช่วยเนี่ยคือ คนใต้เนี่ยน่ารักเยอะมาก ก็คือ เราไปเนี่ย บางทีเนี่ยเราถือ เราเราพกอาหารไปเนาะพกถุงยางชีพไปเราก็จะพกได้ไม่เยอะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู สมมุติว่าเราพก ถุงยางชีพไปคือเราไปอพยพคนหนึ่งครั้งเนี่ย เราก็จะพกถุงยางชีพไปข้างเรือใส่ข้างเรือกาบเรือตรงเนี้ยเนี่ย ตรงนี้นะครับเต็มไปหมด แล้วเราก็จะโยนให้ผู้ประสบภัยซึ่งมันก็มีได้ไม่เยอะเนาะเราก็จะพยายาม อ่าให้ได้ที่เท่าที่เท่าได้เท่าที่ให้ได้ ก็คือพยายามให้คนแก่หรือเด็ก หรือผู้ป่วยเท่านั้น ซึ่ง มันไม่เพียงพอครับบางทีผมผ่านไปตึกนึงเนี่ยคอนโด หรืออพาร์ตเมนต์เขาบอกผมถามบอกมีกี่คนครับเขาบอกสองร้อยคนค่ะ สาม อ่ะสามสิบคนค่ะห้าสิบคนค่ะ ผมดูในเรือผมเนี่ย เนี่ยในเจสมมติในเจ็ตสกีเนี่ยผมใส่ได้อย่างมากออกไปรอบนึงเนี่ยก็คือประมาณสัก ไม่เกิน ห้าสิบหกสิบถุงยังชีพ ซึ่งผมก็ต้อง บอกเขาตรงๆว่า เนี่ย ในซอยเนี้ยหรือข้างๆเนี่ยตรงข้ามเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะมากที่ ยังยังต้องการอ่ะเราไม่สามารถแจกทั่วถึงได้ ผมก็ต้องบอกเขาตรงๆว่า ในตึกสมมติในตึกสองร้อยเนี่ยผมขออนุญาตไม่แจกหมดได้ไหมครับเพราะว่าเนี่ยตรงข้ามทุกอย่างเนี่ยเดือดร้อนกันเหมือนกัน ผมขออนุญาตให้เฉพาะเด็กกับคนแก่ได้ไหม มีเด็กคนแก่กี่คนเขาบอกอ่ะ สมมุติสองในสองร้อยคนเขาบอกว่ามีประมาณสัก สิบคนยี่สิบคนผมก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตแบ่งให้คนอื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตึกเนี้ยผมขอให้แค่สิบ หรือยี่สิบชุดเท่านั้นให้เพียงพอสำหรับเด็กและคนแก่ส่วนคนที่โตแล้วอ่าแข็งแรงอยู่ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ มันคงท่วมไม่นานอ่ะ ก็ ขอให้อดกันไปก่อนนะยังไงถ้าเกิด เดี๋ยวมีทีมอื่นมาก็อาจจะให้ช่วยได้แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาตรงนี้ได้หรือเปล่าเพราะน้ำมันเชี่ยว ขออนุญาตไปแจกตึกข้างๆหน่อย เขาบอกได้ค่ะไม่เป็นไรโอเคพวกผมยังอดกันได้ ยังทนหิวได้ให้เด็กกับคนแก่ก่อนเถอะ ผมก็ แจกไปแค่นั้นผมออกมาเนี่ยขนาดคนที่ไม่ได้กินข้าวนะครับไม่ได้แบ่ง ไม่ได้รับการ ไม่ไม่ได้ให้แม้แต่น้ำเขาอดข้าวมาสี่ห้าวันเนี่ย เขายังขอบคุณยกมือไหว้ผมแบบขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาขอบคุณมากที่ช่วย ทางตึกเนี่ย คือยกมือไหว้บายบายกันทั้งทั้งที่ ตึกเนี่ยเป็นร้อยคนแต่ได้รับของแจกไป สิบยี่สิบชุดอ่ะ เขาก็ยังขอบคุณเราไม่ได้มีการโห่ไล่หรืออะไรทั้ง ทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งอย่างมีเคสหนึ่งเนี่ยเข้าไป เข้าเป็นซอยลึกเหมือนกันเพราะผมจะเข้าเฉพาะซอยลึกนะพวก ซอยที่ ถนนใหญ่อะไรพวกนี้ผมไม่ไม่ไม่ช่วยเลยเพราะผมเห็นว่าเดี๋ยวพวกเรือท้องแบนเนี่ยก็จะช่วยได้อยู่แล้วผมไม่อยากช่วยซ้ำซ้อนผมพยายามไปในซอยลึกที่คน เข้าไม่ถึง เขาคิดว่าถ้าเกิดเจ็ตสกีไม่เข้าเนี่ย เรือหางยาวก็คง เอ้ยไม่ใช่อ่า เรือท้องแบนเรือพวกนี้มันเข้าไม่ถึงอยู่แล้วเขาคงต้องต้องอดต้องอดตายนะ ผมก็เลย ขับผ่าน ตรงนี้ก่อนที่โดนด่าจุดที่โดนด่าผมเข้าใจว่าเขาคงเครียดมากเพราะว่า ไม่ได้ทานอาหารหลายวัน แล้วเจ็ตสกีอ่ะผ่านไปเจ็ตสกีผ่านหมดเลยเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือขับผ่านไปหลายรอบเพราะเห็นว่ามันเป็นทางใหญ่อ่ะคือ เรือหางยาวมามันช่วยได้แต่ผมอ่ะเจ็ตสกีผมพยายามจะเข้าเฉพาะซอยเล็กที่มันแบบน้ำเชี่ยวน้ำแรงมาก เขาก็คงเครียดแหละว่าแบบเฮ้ยกูแม่งติด น้ำท่วมมาสี่ห้าวันแล้วนะ ทำไมพวกมึงขับผ่านไปอย่างเดียวมึงขับเล่นหรือเปล่าวะ แล้วก็ขับ ไม่ไม่หันไปมองเลยอ่ะคือผมก็ ไม่กล้าหันไปมองผมทำใจไม่ได้แล้วผมก็ใจเสียที่แบบทุกคนอยากได้อาหารน่ะแต่ว่า เราต้องขับผ่านเพราะว่าเราเราก็ อธิบายทุกคนไม่ได้อ่ะ แต่เราก็อยากจะไปช่วยซอยเล็กที่ เรือใหญ่เรืออื่นมันเข้าไม่ถึงอ่ะ อืมเขาก็คงเครียดแหละเขาถึงได้ด่าเรา แต่เขาก็ไม่เข้าใจเพราะเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมเข้าใจเขานะผมไม่ได้แบบ อะไรเลยผมเข้าใจว่าคนที่ที่ด่าคงเป็นคนที่เครียดว่าแบบ กูติด มึงมาช่วยอะไรของมึงถ้ามึงช่วยจริงมึงต้องจอดให้กูสิทำไมมึงถึงขับผ่านไป แล้วก็ ขับผ่านไปแบบไม่หันมามองด้วยซ้ำอ่ะแต่ผมอ่ะที่ขับผ่านเพราะผมจะไปช่วยซอยเล็กเนาะ กลับมาอีกเคสหนึ่งที่ที่บอกว่า ชาวใต้ดีขนาดไหน คือ ผมเข้าไปถึงซอยซอยหนึ่งที่มันผ่านน้ำเชี่ยวมาเยอะมาก ทางเข้าปากซอยอ่ะมันมันน้ำเชี่ยวแต่ว่าเข้าไปข้างในน้ำมันไม่เชี่ยวน้ำมันนิ่งแต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเรือใหญ่ไม่มีทางเข้าถึงเพราะ น้ำมัน กระแสน้ำมันค่อนข้างแรง ซึ่งผมก็รู้เลยว่าซอยนั้นเนี่ยไม่มีใครบริจาคไปถึงแน่นอนเพราะว่า มันเข้ายาก ผมถามไปถึงปุ๊บผมถามคำแรกว่ามีหิวไหมมีอะไรกินไหม ทุกคนเป็นมติเดียวกันคือบอกว่ายังไม่มีใครเข้ามาเลยผมเป็นคนแรกที่เข้าไปถึง แต่ไม่ต้องบริจาคแล้วไปช่วยบ้านนู้นก่อนเพราะว่ามีบ้านนึงเนี่ยเป็นบ้านหลังเดียวแล้ว ไอ้บ้านชั้นเดียวที่หลังคามันกำลังจะจมน้ำมิด ซึ่ง ผมขับผ่านเข้าไปอ่ะผมก็ถามตลอดทางว่าผมก็อยากจะโยนถุงยังชีพให้เนาะเพราะว่า ระหว่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะอพยพใครเข้ามาเขาบอกว่ายังไม่ต้องเอาอาหารมาให้พวกผมทุกคนพูดเหมือนกันผ่านมาสิบหลังเพราะว่าไอ้บ้านที่ทุกคนชี้เนี่ยคือมันอยู่ ลึกที่สุดเลยลึกมาก เขาก็บอกว่าเออเนี่ยให้ไปบ้านนี้เลยทุกคนชี้บอกชี้ไปบ้านเดียวกันบอกว่าเออเนี่ย บ้านนี้มีคุณลุงแปดสิบกว่าอายุ แบบแปดสิบกว่าแล้วก็ เป็น อ่าอัมพาตครึ่งล่าง ให้ไปช่วยก่อนไม่งั้นเขาคงน่าจะไม่ไหวแล้วถ้าเกิดน้ำขึ้นอีกแค่นิดเดียวเขาก็คงจะต้องต้องเสียชีวิตแล้วแหละ อืม ซึ่งผ่านมาเป็นสิบหลังกว่าจะไปถึงที่ ที่บ้านที่เป็นที่เราต้องกู้ภัยเนาะที่อพยพคุณลุง ทุกคนผ่าน ผ่านไปเนี่ยคือทุกคนยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินน้ำมา สี่ห้าวันละแต่ทุกคนไม่มีใครขอน้ำสักคนเดียวทุกคนบอกว่ารีบไปบ้านนี้ให้เร็วที่สุด ผมถึงบอกว่าเนี่ยคือน้ำใจชาวใต้ว่า เขาเห็นถึงความสำคัญว่า เขาอด ข้าวอดน้ำได้ แต่มีคน ที่เป็นเพื่อนบ้านที่เขาคุยกันระหว่างที่ไม่มีใครเข้ามามันก็เงียบเนาะเขาก็คงคุยกันระหว่างตึกแหละว่า ไอ้ตึกนี้จะไม่ไหวแล้วจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้บ้านหลังนี้จะตายแล้ว ทุกคนก็คือไม่มีใครหิวหรืออยากจะได้อาหารเลยทุกคนแค่บอกว่าให้ไปช่วยตึกนี้ให้ ให้ได้หน่อย แล้วระหว่างการช่วยเหลือทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย ไอคนที่ด่าว่าเราเนี่ยมันแค่เป็นเศษส่วน น้อยมากๆอ่ะมีแต่คน ขอบคุณไหว้บายบายดีใจที่เราไปถึงเพราะฉะนั้นอย่าเหมารวมนะครับคนใต้ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นมันเป็นแค่ ส่วนเล็กๆส่วนเดียวเองอ่ะเออ ผมเห็นข่าวแล้วคือผมไม่สบายใจว่าไปในทิศทางเดียวกันว่าแบบคนใต้ใจร้ายคือ มันมีครับมันก็ตามข่าวนั่นแหละแต่มันแค่เศษเสี้ยวครับอย่าอย่า อย่าได้เอาไปแชร์หรือเหมารวมว่านี่คือคนใต้ทั้งหมดแล้วไม่มาบริจาคหรือว่า เอ้ยฉันจะกลับบ้านแล้วฉันไม่ช่วยมันแล้ว ผมว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่คนใต้ทั้งหมดอย่าอย่าเอาคนไม่ดีมาเหมารวมว่าปลาเน่าตัวเดียวมัน เออมันคือปลาเน่าตัวเดียวอะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ผมอยู่หน้างานผมเห็นว่าการสูญเสียของชาวใต้มันเยอะแค่ไหน อยากให้ทุกคนมาช่วยอยู่นะครับผมชาวใต้ใจดีชาวใต้น่ารักแล้วก็ คนหาดใหญ่คือ ยิ้มให้ขอบคุณไหว้คือ โอเคมากๆเราชุ่มชื้นหัวใจมากที่มาช่วยอ่ะ ไอคนด่าหรือคนยิงปืนมันแค่เศษเสี้ยวครับจากหลายแสนคนอย่าเหมารวมนะครับผมฝากแชร์ โพสต์นี้ ให้คนที่กำลังเข้าใจผิดชาวใต้ด้วยช่วย กลับมาช่วยหรือ ตอนนี้เนี่ยคือ คือความเข้าใจผิดมันทำให้ผมไม่สบายใจที่ อืมผมพูดไม่ออกอ่ะเออ ผมอธิบายมาเยอะแล้วก็เข้าใจนะก็ มาครับชาวใต้กำลังเดือดร้อน ไม่แค่ไม่ใช่แค่หาดใหญ่นะครับยังมีจังหวัดอื่นอีกที่ต้องการความช่วยเหลือ ที่น้ำท่วมอยู่ก็ ลองดูครับใครมีกำลังอะไร ชาวใต้ไม่ใจร้ายขนาดนั้นครับยังมีคนใจดีที่ต้องการความช่วยเหลือเรามาเขาก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจว่าไหว้บายบายคือแบบ น่ารักอ่ะคุณมาแล้วคุณจะได้รับรู้ว่าแบบมันชุ่มชื้นหัวใจที่เราได้ช่วยใครสักคนหนึ่ง ไม่ใช่สักคนมันคือถ้าคุณมาได้ช่วยเยอะเลยแหละมาเถอะครับคนใต้ใจดีครับผม นะครับ ช่วยกันครับคนไทย